เอาละครับก็เป็นข้อที่8แล้วของแนวเฉลยข้อสอบความฉลาดในการเรียนรู้ NETSAT ครั้งที่2ของรายวิชาชีววิทยาในปีการศึกษา 2565 ออกโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับในส่วนของข้อสอบนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อ เป็นการอธิบายแนวทางในการเตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนระดับชั้นม.6 นะครับในการที่จะเข้าสู่สนามสอบ NETSAT ของมหาลัยขอนแก่นนะครับครูอาจารย์นะครับที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนให้ตอบโจทย์นะครับสำหรับการเตรียมตัวของนักเรียนระดับชั้นม.6 นะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ผู้สนใจในรายวิชาชีววิทยาทั่วๆไปนะครับในส่วนของการทำคลิป แนวเฉลยข้อสอบ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการค้าธุรกิจแต่อย่างใดนะครับครูผู้สอนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเผยแพร่ความรู้นะครับแนวทางให้กับผู้ที่จำเป็นนะครับจะต้องนำไปพัฒนาตนเองนะต่อยอดองค์ความรู้นะครับ โดยแนวในการเฉลยอธิบายนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับการทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะครับแล้วก็ต่อยอดนะครับในการที่จะทำให้เป้าหมายในการสอบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษานะครับในสาขาวิชาในคณะนะครับ ที่มหาลัยขอนแก่นกำหนดนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกๆคนนะครับ ในส่วนของข้อที่8นี้นะครับก็ไม่ยากนะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างประชากรนะครับนะแล้วก็อยู่ในบทของระบบนิเวศนั่นเอง นะครับ ในส่วนของประชากรมนุษย์นะครับข้อสอบข้อนี้เนี่ยก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าการพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์อย่างมากในยุคปัจจุบันนะครับทำให้มนุษย์เอาชนะปัจจัยจำกัด นะครับหรือ limiting factor นะครับ limiting นะครับ factor นะโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึง limiting factor นี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้กราฟของการเติบโตประชากรนะครับอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำว่า population growth curve นะครับ population นะครับ growth curve อันนี้ อยู่ในบทประชากรนะครับที่ต่อเนื่องจากระบบนิเวศนะ growth curve นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงนะครับ limiting factor นะครับก็จะทำให้กราฟเนี่ยนะครับมีการเพิ่มลดนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับใน ขอบเขตที่จำกัดนะครับเราเรียกว่า eruptive growth curve eruptive นะครับ growth curve นะครับซึ่งพอเข้าสู่สมดุลประชากรนะครับก็จะทำให้กราฟเป็นรูปตัว S นะครับนะโดยมีขอบเขตนะครับที่กำหนดนะ จำนวนประชากรสูงสุดเอาไว้นะครับก็คือ carrying capacity carrying นะครับ capacity นะครับ capacity นะครับโดยลักษณะของกราฟรูปตัว S นะครับหรือ sigmoid นะครับ S หรือ sigmoid นะครับ เราเรียกกราฟลักษณะนี้ว่านะครับนะ logistic นะครับ logistic อันนี้ต้องทบทวนดีๆนะครับนักเรียน ดังนั้นข้อสอบบอกว่าเอาชนะ นะครับตรงนี้ต้องดอกจันนะครับเมื่อเอาชนะปัจจัยจำกัดได้ก็จะทำให้กราฟประชากรนะครับสามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องเป็นรูปตัว J ครับเราเรียกกราฟรูปตัว J นะครับโดยนะ เกิด unlimit นะครับ unlimit นะ unlimit นะครับ แบบนี้ว่านะ exponential exponential นะครับดังนั้นเนี่ยการเพิ่มประชากรแบบ unlimit นี้นะครับก็เนื่องจากว่าอัตราการเกิด มากกว่าอัตราการตายนะครับ จึงทำให้กราฟนั้นนะครับสามารถที่จะเพิ่ม นะขึ้นแบบทวีคูณนะครับ เลขาคณิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของข้อสอบข้อนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรมนุษย์นะครับอย่างไรถ้าเราพูดถึงโครงสร้างประชากรมนุษย์นะครับให้นึกถึงตัวนี้ครับ Age Structure Pyramid นะครับ Age Structure นะครับ Age Structure นะครับ Pyramid นะหรือพีระมิดโครงสร้างประชากรนะครับหรือพีระมิดโครงสร้างประชากรนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของ Age Structure Pyramid เนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกัน นะ4ลักษณะ นะครับแบบฐานกว้างยอดแหลมนะครับแบบ นะลักษณะของกรวยปากแคบนะครับแบบระฆังคว่ำ นะครับแล้วก็แบบฐานแคบหรือดอกบัวตูมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้องไปทบทวนดีๆนะครับนักเรียนนะโดยลักษณะของกราฟพีระมิดนี้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นชายกับหญิงนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นชายฝั่งขวาจะเป็นหญิงนะครับกราฟ ในแนวแกน x นะครับจะเป็นจำนวนประชากร นะครับและแนวแกน y นะครับจะแบ่ง ออกเป็นอายุ นะครับตรงนี้ก็คืออายุนะครับก็จะเป็นลักษณะของก่อนเจริญพันธุ์นะครับช่วงเจริญพันธุ์แล้วก็หลังเจริญพันธุ์ถ้าจะพูดกันง่ายๆก็คือเด็ก นะครับวัยรุ่นแล้วก็วัยผู้ใหญ่ แล้วก็วัยชรานั่นเองนะครับรวมถึงวัยชราขอโทษต้องขอโทษทีนะครับผู้ใหญ่จนถึงวัยชรา นะครับผู้ใหญ่จนถึงวัยชรานะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วง นะ3ช่วงอายุ นะครับต้องอัน เป็นการทบทวนนะครับเป็นการทบทวนเบื้องต้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักเรียนสามารถนะครับหาอ่านได้จากหนังสือเรียนที่โรงเรียนนะครับโดยเฉพาะยิ่งสสวทนะครูขอขีดเป็น3ช่วงแบบนี้ก็แล้วกันนะครับก็จะได้เห็นว่านะมันเป็น3ช่วงยังไงนะครับนะอย่าง กราฟดอกบัวนะครับหรือฐานแคบเนี่ยเด็กก็จะมีจำนวนน้อยใช่ไหมครับ นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ ฐานกว้างยอดแหลมเด็กก็จะมีจำนวนมากดังนั้นครับการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดจากการเอาชนะนะครับก็คือการเพิ่มขึ้นของประชากรมนุษย์อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นรูปตัว J อัตราการตายก็ต้อง น้อยลงถูกไหมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมผู้สูงอายุ นะครับผู้สูงอายุ ในปัจจุบัน นะครับสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันนะครับนักเรียนคงพอทราบข่าวเนาะว่านะครับ คนตายน้อยลงนะครับ คนตายน้อยลงนะครับเพราะว่าอายุ ยืนมากขึ้นนะครับอายุ นะ ยืนมากขึ้น นะครับจึงทำให้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างชัดเจนในปัจจุบันนั่นเองดังนั้นคำตอบจึงตอบข้อ 1ครับอพยพไม่เกี่ยวนะครับอัตราการเกิดลดลงก็ต้องตอบว่าไม่จริง นะครับอัตราการเกิดเนี่ยนะครับมันต้องมากขึ้นถูกไหมเพราะว่าการแพทย์เจริญพัฒนามากขึ้นนะครับทำให้ลดปัจจัยที่ไม่ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นก็ต้องตอบว่าไม่จริงครับนะอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นนะครับไม่ใช่ไม่ขึ้นขึ้นอยู่กับความหนาแน่นนะครับก็คือการเกิดการตาย การเกิดการตายนะครับเป็นปัจจัยที่ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นประชากรนะครับโอเคไหมดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อ1ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในข้อต่อไปนะครับ